ถึงขั้นหัวร้อนกันเลยทีเดียว บักเถิกครับ พ่อบักทอง เดือดพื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 ด หัวร้อนเลยครับพี่น้องนะ หัวร้อนแทนลูกชาย หัวฝีหัวหนองครับพี่น้อง ปื๊ด หลังจากที่ลูกชายเพิ่นแบบว่า ไปเฮ็ดเรื่องบ่ดีไว้นะ ไปเฮ็ดเรื่องบ่ดีไว้ ไปเต้นจางๆ จางๆ จางๆ อยู่พระธาตุแห่งหนึ่งของแคว้นมคธพี่น้อง อันนี้ก็เป็นนิทานเนี่ย บ่แม่นเรื่องจริงหรอกครับพี่น้อง บักเถิกพ่อบักทองก็ เอ้ย ว่าเขาว่าด่าลูกชายเจ้าของหลายพี่น้อง ออกลูกหัวฮ้อนเว้ยนะ เพราะว่าแม่นหยัง เพราะว่าลูกชายนี่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำเด้ กับลูกใภ้เพิ่นน่ะ เพิ่นก็ต้องออกมาปกป้องลูกชาย ออกมาปกป้องลูกสะใภ้เพิ่นพู้นแล้วนะ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ ขอแต่ว่าเฮ็ดแล้วให้มันดูแบบว่ากูนี่เป็นผู้ยิ่งใหญ่ ถึงขนาดออกมาข่มขู่เลย ออกมาแบบหัวฮ้อน กะเฟียดกะฟาดพี่น้อง เพราะว่าแม่นหยัง ต้องออกมาปกป้องลูกชายกับลูกสะใภ้พี่น้อง เพราะว่าถ้าขาดลูกใภ้คนนี้ไปนี่ โอ้ย สิหาอู่ข้าวอู่น้ำแบบนี้บ่มีอีกแล้วครับ ถังข้าวสารแบบนี้ ถังข้าวสารปึกๆ โง่ๆ แบบนี้ มันบ่มีอีกแล้ว มันต้องหาถังข้าวสารแบบปึกๆ โง่ๆ แบบนี้จั่งซี้นะพี่น้อง เพราะว่าเพียงถืกชาวเน็ตด่าหลาย ล่าสุดทำเป็นโพสต์ขู่ แบบว่าผู้ใดก็แล้วแต่อย่ามายุ่งกับลูกชายหัวฝีหัวหนองกู อย่ากับมายุ่งกับลูกใภ้ปึกๆ โง่ๆ ของกู <laughs> โพสต์ขู่ว่า อย่าให้ขาดสติเด้ ว่าซั่น คันขาดสติเด้ สูบ่ได้อยู่ซื่อๆ เด้ กูนำหยุมสูเด้ ว่าซั่นเด้ พี่น้อง นิทาน นิทาน พี่น้อง นิทาน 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 ผู้เฒ่าหำยานน่ะต้องแรง ต้องแรงนะ หัวฮ้อนครับ เพิ่นบอกว่าจั่งซี้ เพิ่นว่าจั่งซี้ครับพี่น้อง นิ่งบ่ได้แปลว่าข้อยย้านพวกเจ้า ว่าซั่นเด้ นิ่งบ่ได้แปลว่าย้านเด้ นะ แต่เพราะว่ายังมีสติสัมปชัญญะ ที่นิ่งได้นี่ เพราะว่ายังมีสติสัมปชัญญะ เพิ่นว่าจั่งซี้พี่น้อง แต่ถ้ามื้อใดขาดสติ ระวังไว้ ระวังตัวไว้ สูสิรับบ่ไหว ว่าซั่นเด้อ เว้ย พี่น้อง <laughs> ออกลูกนักเลงพี่น้อง <laughs> ออกลูกนักเลง ข่มครู ข่มครู โอ้ยเนาะ ลูกไผ่ปึกๆ กับบักไก่ บักทอง บักลิงกังนะพี่น้องนะ คือสิแบบว่า คือสิแบบ นี่ไงพ่อกูออกมาแล้ว ว่าเด้ อุ้ย เฮ็ดจั่งใดก็ได้พี่น้อง ให้มันสูญพันธุ์ไปในหน้าซุมพวกบ่นี่ แม่นบ่ นี่แหละนะ ลูกกับพ่อนะ กับไอ้ลูกไผ่พี่น้อง ลูกไม้และลูกสะใภ้หล่นไม่ไกลต้นพี่น้อง <laughs> ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นพี่น้อง มันสิหล่นไกลๆ ต้นจั่งใดนะ นิสัยสอดอคือกันเบิด ข่มขู่ ออกมาอวด ออกมาหัวร้อน ออกมาโวยวาย ออกมาด่าผู้นั้น ออกมาด่าผู้นี้ โอ้ย กูบอกแล้วว่ามื้อหน้ากูสิบ่ขายให้ บอกแล้วว่าอย่านี่หลายมันหลอน มันนอนบ่หลับ มันเป็นจั่งซั้นละสัวน่ะ โอ้ย บอกแล้วว่า มันสินอนบ่หลับ มันสินอนบ่หลับนะ แล้วมันก็สิออกมาไปทำความเดือดร้อนให้คนอื่น อันนี้บ่มีสติแล้ว โอ้ ชั่วบ่มีสติสิส่ำใด <laughs> มึงหยัง มึงสิไปไล่สีหมาบ่ มึงสิไปไล่เซิงหมาบ่ <laughs> โอ้ สภาพสัว เบิ่งเอาโลด คันเป็นขาดสตินี่ โอ้ บ่ฮู้เด้อ ระวังดีๆ เด้อ นะ อีลูกไผ่ปึกๆ กันนะพี่น้อง นิทาน นิทานพี่น้อง บัดเทื่อมันขาดสติแล้วมันไปหยุมแทนลูกชายเฮ็ดจั่งใดเอา แม่นบ่ครับพี่น้อง นิทานพี่น้อง แทนที่สิสั่งสอนลูกเจ้าของ แทนที่สิสั่งสอนลูกสะใภ้เจ้าของ ถึงความเหมาะสมกับสถานที่ว่าไปเฮ็ดจั่งซั้นมันถืกบ่ อันนี้มาข่มขู่ชาวเน็ต เขาสิย้านมึงอยู่ตั๊ว แม่นบ่ล่ะ เขาสินี่มึงอยู่ตั๊ว แม่นบ่พี่น้อง อย่ามาขาดสติกับโลกโซเชียลเด้อครับ คุณพ่อ พี่เถิกจ๋า มึงอย่ามาขาดสติเด้อกับโซเชียลเด้อ มึงอย่ามาล้อเล่นกับระบบเด้อ ใหญ่แค่ไหนก็จอดมาแล้วนะ กูสิบอกให้ <laughs> มีไผออกมาปกป้องมึงเด้อ กูสิบอกให้ หัวเถิกๆ ก็ได้ ระวังเถิกคักกว่าเก่าเด้อ เนี่ย ฮอดงอนต่อเด้อ ของมึงมันหยังเกาะ ง่ามเทโพชะโดตีแปง แร้งกระพือปีก ฉีกขวัญฟาด รากคลึงเขา บอกของมึงอะ ชะโดตีแปงบ่ นะ หรือทุ่งหมาหลง มันมีทุ่งหมาหลง ดงช้างข้าม ง่ามเทโพชะโดตีแปงอะ ย่านเป็นทุ่งหมาหลงอยู่ <laughs> เอ้ย บักเถิก ไอ้เถิก เพิ่งหัดเล่นบ่โซเชียล เพิ่งหัด เพิ่งหอก็ฮู้ติ แต่นิทาน นิทานพี่น้องนะ เจ้านายใหญ่นายโตเขาก็บ่มาวุ่นวายกับมึงเด้อ เดี๋ยวเขาสิถอนหงอกเอา เอ้ย หัวฮ้อนๆ ย้อนว่าหัวฮ้อนดูหลายนั่นแหละ ผมมันจังบ่ยังอยู่ในหัวอยู่หั่นน่ะ มันจังไอ้หัวโอกอยู่จั่งซั่นน่ะ โอ้ย บักโอก บักเถิก บักโอก บอกลูกไพร่มึงแน่น่ะ เบิ่งสภาพลูกไพร่กับลูกชายมึงแน่ ลูกไพร่มึงก็พอแฮงแล้วน่ะ เอ้ย เฮ็ดหยังออกมาแต่ละอย่างนี่ แต่สูนี่ ล่าสุดก็ใส่ชุดบางๆ ไปเฮ็ดบุญ เอ้ย เนาะ นิทาน นิทานพี่น้อง ขู่เหม็นแมวเลย ฟ้อ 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 กลัวจังเลยนะ เป็นตาย้านเนาะ ขู่คือแมวนี่ เอา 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 สงสัยสิ ไอ้คนเขาสิย้านบ่ไหว นี่แหละ ต้องคิดสติ วุฒิภาวะสำคัญที่สุดนะจ๊ะ ถ้าคิดจะเก่งในโลกโซเชียล ในนิทานเนี่ยนะ ก็เก่งให้มันถึงที่สุดนะ แล้วยูจะรู้ว่านรกมีจริงนะ อย่าลืมไป อย่าขู่เฉยๆ นะ ไปกัดด้วย กัดคนนั้น กัดเขาด้วยนะ แหม กัดไหวบ่ล่ะ ระวังแข้วโลนเด้อ ไปกัดถืกขาเหล็กเขาอะน่ะ หรือว่าถืกไอ้บาทาไร้เงาเขาอะน่ะ บาทาเหล็กใส่แข้วเอา ระวังแข้วคูเด้อ หัวโอกบ่พอ หัวเถิกบ่พอ ระวังแข้วคูอีก แข้วร่อนอีก ว้าย กูบ่อยากพากย์ <laughs> ธุรกิจครอบครัวธรรมดานะพี่น้องเอ้ย ต้องปกป้อง ต้องปกป้อง ออกมาปกป้องลูกสะใภ้ ออกมาปกป้องไอ้ลูกชายพี่น้อง บ่จั่งซั้น เดี๋ยวเขาสิบ่ให้เกาะ เขาบ่ให้เกาะ เขาบ่ให้ดูดนะ นั่นแหละ เขาบ่ให้ไถพี่น้อง <laughs> สภาพ โอ้ย บักเถิก บักโอก